ดีค่ะ หนูทำอะไรลูก
ย่างเป็นปิ้ง
อ๋อ มีปิ้งย่างด้วย หนูปิ้งอะไรคะ
ปิ้งกล้วย
อ๋อ ปิ้งกล้วย ไหนขอดูกล้วยหน่อยจ้า ขอดูกล้วยหน่อย กล้วย อุ้ย กล้วยสุกแล้วเหรอ
กล้วยมันยังไม่สุกค่ะ
อ๋อ ยังไม่สุก เอาปิ้งต่อเหรอจ๊ะ ปิ้งต่อเหรอ
ปิ้งต่อ
โอเค เก็บไว้ก่อนนะ เอาเก็บไว้ วางไว้ค่ะ หนูจะเอาไปทำอะไร
ปิ้งปิ้งปิ้งกล้วย
เอาปิ้งอีก โอ้ย เอาปิ้งอีกนะ เหรอ ก็อยากกินน่ะ โอ้ อันนี้ไม่เอา อันนี้แตกแล้ว อันนี้ให้ฟรีไป ไม่ต้องขายแล้ว ปิ้งอ่ะ
ค่ะ
โอ้ สุกหรือยัง
ยังไม่สุกอ่ะ
เอา ยังไม่สุก เอามาทำไม ปิ้งก่อน ยังไม่สุก